สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะ ผมจะมาตอบคำถาม ของน้องชายท่านหนึ่งที่ถามผมเข้ามาว่า พี่ครับ ผมได้มีไก่พม่ามาล่ออายุ 8 เดือนอยู่หนึ่งตัว แล้ว ผมก็ได้ทำการเช็คไปแล้วครั้งหนึ่ง10อยู่ที่10นาทีหลังจากนั้นน่ะ ผมก็ได้พัก พักเสร็จปุ๊บผมก็ได้นำไปเช็คที่ซุ้มของเพื่อน ผมกะว่าจะไปเช็คอยู่ประมาณสัก10นาที แต่เพื่อนผมบอกว่าไหนๆก็เช็คแล้ว เช็คสักสองยกไปเลยยกละ10นาทีสรุปแล้ว ได้ทำการเช็คไก่อยู่ที่ยกละ10นาทีสองครั้ง แต่น้องเขาก็ด้วยเห็นว่าไก่ตัวหน้าหนุ่มๆเหมือนกัน แล้วพอกลับมาบ้าน ไก่ก็มีอาการคึกปกติ อยู่ที่บ้านก็สู้ไก่ทุกตัว เป็นเรื่องปกติ ไม่มีอาการใด ๆ แต่พอถึงเวลาผมได้นำไก่ไปเช็คอีกรอบหนึ่งที่ซุ้มนั้นกับเพื่อนผม ไก่กลับมีอาการไม่สู้ไก่ น้องเขาอยากทราบว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไร อันเนี้ยพี่ก็ต้องขอบอกกันนะว่าปกติเนี่ย พี่จะทำคลิปอยู่ประมาณอาทิตย์ละครั้งอย่างน้อยนะอาทิตย์ละครั้ง แต่เนื่องด้วยว่าผมเห็นน้องเขาพิมพ์มาเนี่ย ซึ่งน้องเขาตั้งใจมาก เขาตั้งใจมากๆเลย ในการพิมพ์มาเนี่ย ผมก็ขออนุญาตลงคลิป เลยแล้วกัน ตอบเลยแล้วกันนะ ก็สิ่งที่ผมจะนำมาตอบเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ ที่ผมเห็นมา ที่ผมเห็นมาซะส่วนใหญ่นะ ไก่ที่มีอาการเนี่ย ที่ผมเห็นมาส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมานะมันก็ ถามว่าเกี่ยวกับสายเลือดไหม มันก็เกี่ยวนะแต่ไม่ใช่ว่าสายเลือดนั้นๆน่ะ มันจะเป็นทุกตัวนึกภาพไหมเอ๊ะทำไมตัวอื่นไม่เป็น แต่ทำไมมันเป็นกับตัวนี้ คือมันเป็นการถ่ายทอดพันธุกรรมนะพันธุกรรม ไก่ไม่ได้ผมไม่ขอใช้คำว่าคอกหนึ่งนะผมใช้คำว่าเหล่าหนึ่งเนี่ยเหล่าของเขาเนี่ย จะมีพันธุกรรมแบบนี้ประเภทแบบว่า สู้มั่งไม่สู้มั่งพูดง่ายจะออกประมาณว่าไก่สองใจไก่สองใจ ถ้าว่าคอกหนึ่งเนี่ย บางทีก็อาจจะไม่มีเลยก็ได้ อาจจะไม่เป็นแต่ พันธุกรรมเนี่ยมันจะมีให้เห็นสัก ผมใช้คำว่าเหล่าอาจจะมีอยู่นะ ถามว่ามันเป็นที่พันธุกรรมก็เป็นไปได้ ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเห็นนะมันจะเป็นเกิดจากพม่ามาล่อแหละพม่าที่ติดสายมาล่อนะที่ผมเห็นนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นทุกตัวหรอก มันก็ นานๆทีจะให้เราเห็นมันเป็นยีนแบบยีนด้อยยีนที่แบบว่ามันเกิดจากยีนด้อยนะ มันไม่ได้เกิดกับไก่ทุกตัว ในเหล่านั้นในข้อนั้นมันจะเป็นแบบยีนด้อยอ่ะที่จะมีแฝงมาพวกนี้เป็นยีนแฝงยีนด้อย ถามว่าไก่แบบเนี้ยเรา มีวิธีแก้ไหม อันนี้ผมก็ขอตอบตามความรู้ที่ผมมีนะ คือถ้าเกิดเราเห็นอาการเป็นแบบนั้นน่ะ วิธีแก้คือ อย่าทำอะไรกับเขาเลยไม่ต้องทำอะไรเขาทั้งสิ้น ให้เขาขังเขาไว้ ป้อนข้าวป้อนข้าวป้อนน้ำปกตินั่นแหละ คือขังไว้เลยขังลืมอ่ะขังลืม ขังลืมเลยแหละไม่ใช่ว่าลืมอาทิตย์สองอาทิตย์นะไม่ได้นะ ไก่เกิดมีพฤติกรรมไก่สองใจเนี่ยไก่สองจิตสองใจเนี่ยผมบอกให้มันเป็นไอ้จำเป็นไอ้พวกไอ้มันมาจากยีนด้อย นั่นแหละและอย่างหนึ่งประเภทว่าไก่ยังไม่พร้อมสู้แล้วเราเอาเขาไปสู้เงี้ยและอย่างเอาเขาไปทำหนักๆเงี้ยหนักๆเขาเกิดอาการแบบบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าเก็บแค่บางทีเกิดอาการแบบเหนื่อยล้าเงี้ยเหนื่อยล้าเหมือนคนน่ะ อยู่ๆเอาเขาไปทำหนักๆเงี้ยมันเกิดการแบบโอ้โห ไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอเวลาเอาเขาไปที่เดิมเขาจำอย่างนี้นึกภาพไหม เขาจำ ไปอีกที่หนึ่งอาจจะไม่เป็นไรเนี่ยมีมันเป็นไอ้มันเกิดจากไอ้พวกยีนด้อยยีนแฝง แต่พอไป อีกที่หนึ่งกลับไม่เป็นไรเงี้ย คือมันเกิดจากที่ว่าไก่ยังไม่พร้อม คือมันเกิดจากที่เขาไม่มีความพร้อมและเราไปทำเงี้ยเขาบ่อยๆนะครับไหม ครั้งนี้เราไปอีกที่หนึ่งเขาอาจจะสู้ แต่คือภาพความทรงจำอ่ะเวลา เราเช็คเขาเนี่ยเวลาเขาทำการแสดงเนี่ยเขาอาจจะเกิดแบบความทรงจำที่เขาเคยแบบเหนื่อยล้าเมื่อยล้าเงี้ย มันทำให้เขาเป็นแบบคือยังไม่พร้อมร่างกายยังไม่พร้อม นั่นแหละทางที่ดีนะทางที่ดีคือ ขังเลย ขังแบบไม่ต้องไปขังเดี่ยวคือขังปกติอ่ะขังเช็ดน้ำปกติเนี่ยไม่ต้องไปปล่อยนะไม่ต้องไปปล่อยนะบอกให้ ไม่ต้องไปปล่อยขังเช็ดน้ำปกติ ถ้ามีตัวเมียสาวใส่ให้เขาก็ใส่ให้เขาบ้างเอาตัวเมียสาวๆเนี่ย เอาตัวเมียสาวๆที่เรากล่าวว่าไข่ชุดแรกออกมาเราจะไม่เอาเราเก็บไข่ทิ้งเนี่ยนั่นแหละเราใส่ให้เขาแต่ถ้าเป็นตัวเมียที่พร้อมใช้งานผมจะไม่ค่อยนิยมใส่ให้นะไก่พวกเนี้ย มันได้ไม่คุ้มเสียผมบอกให้ มันเสียเวลาทับแม่ไก่ มันได้ไม่คุ้มเสียไก่คือไก่ประเภทนี้ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมแทบจะไม่เก็บไว้เลยนะผมแทบจะไม่เก็บไว้เลย อันนี้ผมต้องขอโทษกับคำพูดนะ ถ้ามันไม่ถูกใจเพื่อนๆนะ สำหรับเป็นผมสำหรับตัวผมนะ ถ้าเป็นไก่แบบนี้ผมแทบจะไม่เก็บไว้เลย คือเราก็มีหลายๆช้อยนะว่าเราจะเอาไปปล่อยให้เขา ถามว่าเราถ้าเรามีพื้นที่นะเราก็เก็บไว้ได้ คือปล่อยให้เขา ไปปล่อยอีกที่นึงอ่ะให้มีเขาตัวเดียวแล้วก็กับตัวเมียแล้วก็ไก่เล็กๆเงี้ยเราไปปล่อยไว้ถ้าเราเสียดายเขานะ ถ้าผมมีพื้นที่ผมก็จะทำแบบนั้นเหมือนกันแต่ถ้าเกิดผมไม่มีพื้นที่เนี่ยผมจะไม่เก็บไว้ นั่นแหละคือเราก็จะไปปล่อยไว้ให้เขาอยู่กับ ตามสวนตามบ้านเงี้ยไปฝากเพื่อนไว้ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ แล้วเรา นำเขากลับมาเลี้ยงทีตอนเขาแซมตอนนี้เขาเป็นลูกหนุ่มอยู่คือปล่อยไปเลยให้เขาลืมไปเลยให้เขากลับมาแซม นั่นแหละ ไก่เนี่ยที่มันมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยโอกาสที่กลับมา มันก็มีนะมันก็มีเหมือนกัน50-50ผมใช้คำว่า50-50แล้วกันแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับไก่ทุกตัว มันก็มีแล้วกลับมาเก่งด้วยพอกลับมาจิตใจเขาพร้อมเนี่ยแล้วเขากลับมาที่เก่งด้วย แล้วคือเรานำไปทำการแสดงมันก็ชนะก็มีครับผมมีเยอะแยะไป แต่บางตัวเนี่ยถ้าเกิดเรายังฝืนนำเขาไปเช็คทั้งที่เขาไม่พร้อมเนี่ยอะ เอาเขาไปปล่อยสัก อาทิตย์นึงเนี่ย2 อาทิตย์เนี่ยมันเร็วเกินไปครับมันเร็วเกินไปมันไม่ได้ บางคนก็ปล่อยถึงเดือนนึงเนี่ยมันบางตัวก็ได้บางตัวก็ยังไม่ได้แต่ถ้าอยากให้ดีนะ ถ้าเรายังเสียดายยังรักเขาอยู่เรายังชื่นชอบเขาอยู่เนี่ย ให้เราปล่อยทิ้งเขาไว้เลยประมาณสักคือ จากลูกหนุ่มเป็นลูกแซมไปเลย <coughs> ผมคิดว่าเวลามันก็คงไม่นานนะเวลาเรารอเขามาแบบ เป็น 7-8 เดือนเรายังรอได้นึกภาพไหม เราลงทุนซื้อเขามาด้วยเงิน จำนวนพอสมควรเราก็ยังซื้อได้ นั่นแหละ การที่เราจะไปเอาไก่ตัวใหม่เนี่ยมันก็เป็นการลงทุนอีกแบบหนึ่งมันก็เป็นการ เสียเงินอีกแบบหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่า เราก็เอาเขาไปปล่อยอย่างที่ผมบอกแหละเอาเขาไปปล่อยให้เขาอยู่กับตัวเมีย คือไม่ต้องเดือนนึงนะเดือนนึงกับโอกาสมันได้ก็ได้50-50ว่าเอาแบบชัวร์ๆไปเลยให้เขาแซมไปเลยเนี่ย ให้เขาแซมไปเลยแล้วก็นำเขามาเลี้ยงใหม่ จนเขาแซมเขาขนเต็มเขาถ่ายแซมขนเต็มเนี่ยแล้วเราก็นำเขากลับมาเลี้ยงใหม่เริ่มต้นใหม่ เหมือนเลี้ยงไก่ใหม่ทุกสิ่งอย่างไม่ต้องไปทำหนักนั่นแหละ เป็นไปได้ก็ ไก่พวกนี้ผมอยากให้มีการแบบ เช็คเป้าเตะเป้าไปเรื่อยเช็คเป้าไปเรื่อยอย่างเงี้ยนั่นแหละจนกว่าเขาจะพร้อม นั่นแหละเพื่อนๆนะก็อย่างที่ผมบอกแหละ วิธีมันก็มี นั่นวิธีก็มันก็มีนะ ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมาย เดี๋ยวมันจะ ไปทำร้ายจิตใจกันได้ นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นผมอะผมก็อย่างที่บอกแหละ ผมจะไม่ค่อยเก็บไว้นะ ผมถือว่ามันเป็นยีนนะเพื่อนๆจำที่ผมพูดแรกๆไหมมันเกิดจากพวกยีนด้อย ยีนด้อย แล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่ยีนด้อยก็เกิดจากที่เขาไม่พร้อมเขายังไม่พร้อมสู้ แต่รวมๆแล้วมันก็มาจากยีนด้อยแหละ <laughs> ยีนด้อย เออ นั่นแหละ ผมก็ ไม่ค่อยเก็บไว้นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิดคำพูดผมไม่ถูกใจก็ขอโทษนะอันนี้ผมก็พูดตรงๆนะพูดในแบบของผมแล้วกัน แต่ถามว่า เขานำกลับมาเลี้ยงอ่ะมันก็เก่งๆก็มีชนะเยอะแยะไป เออ ชนะด้วย ชนะแบบชนะเก่งมากๆอ่ะ คือเก่งแบบเก่งเหนือธรรมชาติก็มีเห็นหลายตัวเหมือนกัน เห็นหลายตัว ไอตัวที่กลับมาสู้แล้วก็เก่งเนี่ย ผมเห็นหลายตัวนะ นั่นแหละ ส่วนสาเหตุก็อย่างที่บอกแหละมันเกิดจาก ยีนแฝงยีนด้อยแล้วก็อีกประเด็นหลักๆ คือประเด็นซึ่งหน้าเลยคือไก่ยังไม่พร้อมนั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ นั่นแหละ พูดได้อยู่ประมาณนี้นอนเพื่อนนะแชร์ประสบการณ์ได้อยู่ประมาณนี้ ก็ เพื่อนๆก็ลองเก็บไปคิดพิจารณาดูนั่นแหละ แต่อย่างที่ผมบอกแหละไก่หนุ่มๆนะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าหัวเลี้ยวหัวต่อถ้าเป็นคนก็หัวเลี้ยวหัวต่อเราทำอะไรเราก็ ดูดูก่อนดูดูก่อนอย่าเพิ่งไปทำของรุนแรงอย่าเพิ่งไปทำรุนแรง นั่นแหละ สายพันธุ์สำคัญเนี่ยแหละที่เขาที่มาของคำว่าพ่อแม่เนี่ย พ่อแม่เนี่ยมันสำคัญ นั่นแหละ เราจะนำไก่มาเลี้ยงเราต้องศึกษาเรากอให้มันดีศึกษาเรากอให้มันดี โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมือใหม่ที่เข้ามา ถ้าชอบก็รบกวนกดติดตามผมหน่อยนะครับนะ <laughs> รบกวนกดติดตามผมหน่อยอ่ะ ถ้าใช่ก็กดไลค์ชอบกดไลค์ใช่กดตาม สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ